ภาษาพาเพลิน สวัสดีค่ะ
你好。
We're going to the farmer market. และที่พลาดไม่ได้ก่อนที่จะกลับกรุงเทพนะคะ นั่นคือที่ตลาดสุขใจค่ะอาจารย์เฉิน ที่นี่นะคะ มีขายพืชผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษค่ะ Organic ปลอดสารพิษ
无毒ปลอดสารพิษ多少钱ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ราคาสิบห้าบาท เรียกว่าผักกวางตุ้งค่ะ
What is this? นี่คืออะไรคะคุณลุงคะ
ก้อนเชื้อเห็ดครับ
โอ้ยก้อนเชื้อเห็ดเหรอคะ แล้วราคาก้อนละเท่าไหร่คะ
ก้อนละสิบบาทครับ
ถูกมากเลยค่ะ งั้นเอิญขอสองก้อนค่ะ
ครับผม
廉价ราคาถูก
Cheap ราคาถูก
头条暴利หมูไปไก่มา
มาเที่ยวที่ Sampran Riverside นะคะ เรียกว่าทั้งสุขกายสบายใจ แล้วก็ยังได้ความรู้คู่วิถีไทยไปด้วยค่ะ
คุณสบายใจนะครับ แต่ผมตอนนี้ไม่ค่อยสบายใจนะครับ
เป็นอะไรคะ
ผมหนักมากนะครับ
โอ้โห หนักอะไรกันคะจันเฉินมีแต่ผักผลไม้ขนมทั้งนั้นเลยค่ะ สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี